ระบบ pet mutation ที่จะมาในเสาร์นี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง มีข้อมูลอะไรเจ๋งๆ เพื่อนๆจะต้องเตรียมตัวยังไง และระบบนี้เนี่ยจะทำให้เพชรของเรานั้นกลายพันธุ์เป็นยังไงได้บ้างนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์แล้วเพื่อนๆเนี่ยจะได้คำตอบอย่างแน่นอน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ DDEEDShop ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ผล candy เมล็ดต่างๆ รับ gift game pass เติม Robux แท้ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือในวันเสาร์นี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีระบบ pet mutation มานะครับหรือว่าการกลายพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงของเรานะครับซึ่งระบบสัตว์เลี้ยงในเกม Grow a Garden เนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบที่สำคัญแล้วก็มีประโยชน์มากๆสำหรับการทำสวนนะครับส่วนข้อมูลสำคัญที่ dev เขียนเอาไว้นะครับก็คือเพื่อนๆสามารถใช้สัตว์เลี้ยงเลเวล100นะครับย้ำว่าเลเวล100 เอามาเข้าตู้ที่ชื่อว่าตู้ mutation หรือว่าตู้กลายพันธุ์อย่างในรูปนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีแมงปอนะครับอยู่ในตู้กลายพันธุ์แสดงว่าสัตว์เลี้ยงดีๆอย่างแมงปอเนี่ยก็สามารถเอามากลายพันธุ์หรือว่าเอามา mutation ได้เช่นเดียวกัน จากข้อความของทีมงานนะครับเขาบอกว่าเพชร mutation นั้นมาแล้ว เราสามารถอัปเกรดเพชรไปในรูปแบบต่างๆได้ ซึ่งสัตว์เลี้ยงก็จะออกมาในรูปแบบใหม่ แล้วก็มี ability หรือว่าความสามารถใหม่ด้วยนะครับ ส่วนกิจกรรมไดโนเสาร์ก็มีการขยายเวลาขึ้น ซึ่งก็จะมีเครื่องอัปเกรดไดโนเสาร์โผล่มา มี quest ใหม่ มีของใหม่ให้ craft มี seed ใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ สภาพอากาศแบบโหดๆจากแอดมิน แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ จากอัปเดตที่ dev บอกมานะครับก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจเลย แต่ในคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเราจะมาดูกันในเรื่องของตู้ mutation ซึ่งเพื่อน ๆ เนี่ยก็อาจจะกังวลนะครับว่าโอ้โหเวล100นี่ตั้งแต่เล่นมายังไม่มีตัวไหนถึงเวล100เลยจะทำยังไง ซึ่งก็ต้องบอกเพื่อน ๆ แบบนี้นะครับว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่ามันจะมีไอเทมที่สามารถ craft ได้แล้วก็สามารถซื้อได้ใน gear shop ซึ่งไอเทมนี้จะเป็นไอเทมในการ boost XP ซึ่งมันก็จะทำให้เพชรของเราเนี่ยเลเวลสูงถึง 100 ได้เร็วมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะครับสิ่งสำคัญสำหรับ patch หน้าเนี่ยก็คงจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลเวล100นะครับผมก็เลยเตรียมวิธีการปั๊มเวลสัตว์หลาย ๆ วิธีเอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับวิธีแรกเนี่ยก็คือใช้พวกนกฮูกนะครับหรือว่าสัตว์ที่เอาไว้เพิ่ม EXP เท่าที่เพื่อนๆมีนะครับก็อย่างเช่นคาปิบาร่านะครับเต่าทะเลก็ไล่ดูเอาว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าที่ดีที่สุดเนี่ยผมก็แนะนำเป็นนกฮูกถ้าเพื่อนๆมีนะครับสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือพวกหนูแล้วก็ปลาดาวนะครับผมเน้นไปที่ปลาดาวแล้วกัน จะเป็นตัวละครที่ได้ buff EXP มากกว่าตัวอื่นๆนะครับยิ่งเลเวลเยอะ EXP ก็ยิ่งขึ้นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เอาง่ายๆนะครับก็คือเป็นตัวละครที่โตไวที่สุดนั่นเอง ขอแค่ไม่ขาดสารอาหารเพียงแค่นั้น จริงๆแล้วเทคนิคหลักๆเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรนะครับนอกจากใช้เซตสัตว์เลี้ยงต่างๆที่ผมแนะนำไปนะครับไม่ว่าจะเป็นนกฮูกคาปิบาร่าเต่าทะเล ส่วนสถานะหรือว่า stat ต่างๆ ที่ทางผู้พัฒนาบอกเอาไว้เนี่ยว่าสัตว์เลี้ยงของเรานั้นสามารถกลายพันธุ์ไปได้ ในตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงได้บ้างสำหรับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับหรือว่าคิดว่ามีไอเดียอะไรเจ๋งๆก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดเอาไว้ให้คอมเมนต์ไหนเจ๋งๆแต่ถ้าผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้เนี่ยก็คงจะเป็นคอนเทนต์ที่มันน้อยเกินไปนะครับดังนั้นในคลิปนี้ผมได้เตรียมคอนเทนต์วิเคราะห์เอาไว้ด้วยนะครับว่าระบบ mutation ต่างๆ ที่จะมาถึงเนี่ยมันจะสามารถเป็นระบบอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการกลายพันธุ์ที่เพิ่มค่า status นะครับเอาง่ายๆก็คืออาจจะเพิ่มความเร็วนะครับเพิ่มค่าประสบการณ์ ลดความหิว อย่างที่2นะครับก็คือการกลายพันธุ์แบบตามธาตุหรือว่าตามสภาพแวดล้อมนะครับเอาง่ายๆก็คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับอาจจะมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์เป็นสถานะต่างๆที่สามารถเกิดขึ้นได้กับผลผลิต ยกตัวอย่างก็เช่นพวก Sunburn อะไรแบบนี้นะครับ Windstruck หรือว่าสถานะใหม่ล่าสุดอย่าง Amber อะไรแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงของเราได้เช่นเดียวกัน ต่อไปก็คือการกลายพันธุ์แบบเพิ่มความสามารถพิเศษนะครับยกตัวอย่างก็อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงที่กลายพันธุ์นะครับอาจจะสามารถป้อนอาหารให้สัตว์เลี้ยงอื่นๆได้อัตโนมัติ หรือเอาง่ายๆก็คือเพิ่มความเร็วในการเติบโตของพืชรอบตัวนะครับหรือว่าแบ่งค่าประสบการณ์กับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นๆ ก็สามารถเป็นได้เช่นเดียวกันนะครับเอาง่ายๆก็คือความสามารถของสัตว์เลี้ยงบางอย่างเนี่ยอาจจะถูกดึงเอามาเป็นความสามารถเพิ่มเติมของสัตว์เลี้ยงที่กลายพันธุ์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือความสวยงามอย่างเดียว สัตว์เลี้ยงของเรานะครับอาจจะกลายเป็นสี rainbow สีทอง สีเงิน เอาง่ายๆก็คือทำให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันดูดีดูเท่มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับส่วนที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นข้อแรกนะครับก็คือการกลายพันธุ์เพิ่มค่า status นะครับไม่ว่าจะเป็นลด cooldown ของ skill ลงเยอะมาก หรือที่โหดจริงๆที่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้เนี่ยก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้พืชผลบางอย่างนะครับติดสถานะอะไรก็ได้แบบสุ่มเลยนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูกันแล้วแหละว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยจะอัปเดตสถานะอะไรเพิ่มมาบ้างในช่วงแรกหรือว่า phase แรกและนี่ก็คือการคาดการณ์ที่ผมเนี่ยลองคาดเดาเอาไว้นะครับสรุปเลยก็คือระบบนี้นะครับน่าจะรวมทั้งการเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับเพิ่มค่าสถานะเพิ่มค่า status ปลดล็อกความสามารถพิเศษต่างๆนะครับโดยมีแนวทางให้ผู้เล่นเนี่ยต้องฟาร์มหรือว่า craft หรือว่าใช้ระบบ quest มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะกลายพันธุ์ให้ได้สำเร็จ โดยส่วนตัวเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆคิดว่าเราในฐานะผู้เล่นเนี่ยควรที่จะเตรียมตัวอะไรอีกบ้าง และระบบการกลายพันธุ์นี้นะครับนอกจากที่ผมพูดไปแล้ว อาจจะสามารถทำอะไรได้อีกบ้างนะครับคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปเลยคอมเมนต์ไหนเจ๋งสุดนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดเอาไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย